ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะได้เกิดเหตุแก๊งเด็กแว้นโหดใส่จอบทุบศีรษะฝรั่งและหมู่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตำรวจแถลงข่าวการจับกลุ่มเด็กแว้นโหดใส่จอบทุบหัวฝรั่งและหมู่ได้รับบาดเจ็บสาหัสประกอบด้วยนายธนากร ขุสุวรรณนายสุรเชษฐ์ ศรีพลเมืองและนายวุฒินามสมมุติทั้งหมดเป็นราษฎรตำบลบ้านแว้งตำบลหมูมนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพร้อมของกลางจอบหนึ่งด้ามจักรยานยนต์ยามาฮ่าหนึ่งคันในข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสืบเนื่องจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนที่บริเวณริมสวนสาธารณะหนองประจักษ์ทราบชื่อภายหลังว่านายจิรพงษ์คลั่งกลางและนายมิเซอร์นูเชอร์ชาวเยอรมันแพทย์ได้ทำการรักษานายจิรพงษ์ศีรษะแตกเย็บห้าเข็มแขนซ้ายเดาะส่วนนายนูเซอร์กะโหลกศีรษะร้าวมีเลือดคลั่งแพทย์ได้ทำการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนอาการยังโคม่ารักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จากการสอบสวนทั้งสามคนให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันใส่จอบทุบผู้ได้รับบาดเจ็บจริงเพราะบ่พอใจที่ผู้บาดเจ็บมองหน้าประกอบกับเมาและคึกคะนองโดยก่อนก่อเหตุได้พากันไปดมกาวและพากันไปขับขี่รถจักรยานยนต์ซิ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีจนมาพบผู้บาดเจ็บนั่งกินเบียร์อยู่ริมหนองประจักษ์และมองหน้าพวกตนจึงบ่พอใจเขาทำร้ายจนบาดเจ็บก่อนขี่รถหลบหนีไป เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน